จริงๆแล้วสปป.ลาวก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เที่ยวได้ทุกปีทุกฤดูกาลไม่ว่าฤดูกาลไหนก็เที่ยวได้นะครับเพราะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความงามทางธรรมชาติและมรดกทางวัฒนธรรมแต่หน้าฝนก็ถือเป็นอีกหนึ่งฤดูที่ไม่น่าพลาดครับเพราะเราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีชุ่มฉ่ำมากกว่าปกตินั่นเองครับต่อไปนี้ครับก็คือ7สถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดในช่วงฤดูฝนที่สปป.ลาวครับ 1. หลวงพระบาง หลวงพระบางเป็นเมืองเก่าของลาวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกเป็นเมืองที่เงียบสงบเต็มไปด้วยวัฒนธรรมโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนเมืองหลวงแห่งนี้จะยิ่งสวยขึ้นด้วยต้นไม้ที่เขียวขจีและแม่น้ำที่ใสสะอาด ขึ้นชื่อเรื่องน้ำตกที่สวยงามและบรรยากาศที่เงียบสงบหลวงพระบางเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดในช่วงฤดูฝนน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดในที่นี้ครับก็คือน้ำตกตาดกวางสีซึ่งจะมีความยิ่งใหญ่และทรงพลังมากในช่วงเวลานี้ครับ 2. วังเวียง วังเวียงมีชื่อเสียงเรื่องถ้ำหินปูนที่น่าทึ่งและกิจกรรมผจญภัยเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชมในช่วงฤดูฝน ยิ่งช่วงฝนตกยิ่งเพิ่มความลึกลับให้กับภูมิประเทศการสำรวจถ้ำล่องแพไปตามแม่น้ำ หรือนั่งบอลลูนลมร้อนเพื่อชมทิวทัศน์แบบพาโนรามาของภูเขาโดยรอบความเขียวขจีและบรรยากาศที่ปกคลุมด้วยหมอกยิ่งทำให้รู้สึกน่าทึ่ง 3. ที่ราบสูงบริเวณ ที่ราบสูงบริเวณตั้งอยู่ทางตอนใต้ของลาวถือเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ซึ่งจะมีชีวิตชีวาในช่วงฤดูฝนภูมิภาคนี้ขึ้นชื่อในเรื่องไร่กาแฟน้ำตกและทิวทัศน์ที่สวยงามฝนที่ตกหนักในช่วงเวลานี้ของปีจะช่วยเพิ่มความสวยงามของน้ำตกเช่นน้ำตกตาดฟานน้ำตกที่สวยงามและสูงที่สุดในประเทศลาวสูงประมาณ500เมตรทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งให้เราได้เพลิดเพลินกับกาแฟสดขณะที่ชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามของที่ราบสูง 4. แม่น้ำอู ออกเดินทางไปตามแม่น้ำอูซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักสายหนึ่งของสปป.ลาวมีความยาวทั้งสิ้น 448 กิโลเมตรต้นน้ำอยู่ที่เมืองวังเวียงไหลผ่านเมืองหลวงเก่าหลวงพระบางและสิ้นสุดที่แม่น้ำโขงในเมืองปากเซในช่วงฤดูฝนเพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน แม่น้ำที่เอ่อล้นไปด้วยน้ำทำให้เกิดบรรยากาศที่งดงามเหมือนภาพวาดล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงตระหง่านและป่าทึบ ร่องเรือผ่านผืนน้ำอันเงียบสงบผ่านหมู่บ้านดั้งเดิมและนาข้าวเขียวขจี 5. ทุ่งไหหิน ทุ่งไหหินเป็นแหล่งโบราณคดีที่น่าสนใจ กลุ่มหินเหล่านี้สร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปี แต่ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดครับว่าใครเป็นผู้สร้างและเพื่อวัตถุประสงค์ใด โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ไหหินโบราณเหล่านี้ที่กระจัดกระจายอยู่ที่ราบ และยิ่งมีกลิ่นอายลึกลับเมื่อถูกห้อมล้อมด้วยหมอกและสายฝน 6. ปากเซ ปากเซเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของแขวงจำปาสักทางตอนใต้ของลาว ตั้งอยู่ที่จุดบรรจบของแม่น้ำเซดอนและแม่น้ำโขง ที่นี่ครับก่อตั้งโดยนักล่าอาณานิคมชาวฝรั่งเศสในปี 1905 และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ปากเซทำหน้าที่เป็นประตูสู่ภาคใต้ของลาว และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว เมืองนี้มีการผสมผสานเสน่ห์ของลาวแบบดั้งเดิม เข้ากับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย 7. สี่พันดอน สี่พันดอนเป็นกลุ่มเกาะที่ก่อตั้งอยู่ในแม่น้ำโขงทางตอนใต้ของสปป.ลาว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่ขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศที่เงียบสงบ ให้นักท่องเที่ยวได้ผ่อนคลาย และเพลิดเพลินกับความงามตามธรรมชาติ มีกิจกรรมทางน้ำต่างๆ เช่น ทัวร์ทางเรือ พายคายักเป็นต้น สี่พันดอนยังเป็นที่รู้จักจากน้ำตกที่สวยงาม รวมถึงน้ำตกคอนพะเพ็ง ซึ่งเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ น้ำตกแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ และมีทิวทัศน์อันน่าทึ่ง โดยสรุปครับฤดูฝนในลาวถือเป็นโอกาสพิเศษนะครับในการสัมผัสความงามธรรมชาติของลาวในมุมมองที่แตกต่างออกไป ตั้งแต่น้ำตกที่ราบสูงไปจนถึงแม่น้ำและแหล่งโบราณคดี อย่าลืมรีบแพ็คเสื้อผ้ากันฝน เริ่มต้นการผจญภัยเพื่อค้นหาความงามที่ซ่อนเร้นอยู่ในประเทศลาวช่วงฤดูฝนนี้กันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก True ID